สวัสดีทุกคนวันนี้ Mali Buu จะพามาเที่ยวเกาะพีพีจะพาไปชมความสวยงามของทะเลที่อ่าวมายาและมังกี้ไอแลนด์แล้วพาไปดำน้ำที่ถ้ำไวกิ้งและพายเรือที่อ่าวปิเละลากูนและมาชิลที่เกาะไข่แบบ one day trip ตามมาเลยค่ะทุกคนตอนนี้ Mali Buu อยู่ที่ Sea Star Happy Journey ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตรอบนี้ฉันทำการจองผ่านเพจ Facebook ของบริษัทพอเข้ามาถึงก็ทำการเช็คอินกับพนักงานนะคะก็จะได้ wristband แบบนี้นี่ทุกคนความเก๋ของที่นี่นะคะมีขนมนมเนยนะคะมีขนมปังมีชากาแฟให้กินด้วยสำหรับใครที่ชอบดำน้ำนะคะที่นี่ก็จะมีบริการให้เช่าตีนกบให้อีกด้วยระหว่างนี้นักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเช็คอินกันเยอะมากเลยทุกคนส่วนตัวฉันขอปลีกวิเวกนะคะมาทาครีมกันแดดก่อนนะคะก็รอบนี้ก็ยังคงไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะคะครีมกันแดดตัวปังๆต้องเข้าเลยนะนาทีเนี้ยดิฉันก็ไม่สนอะไรแล้วนะคะก็ละเลงครีมกันแดดไปทั่วเลยทั้งแขนทั้งขานะคะจากนั้นไกด์เขาจะเรียกมาแจ้งข้อมูลและกฎต่างๆของทริปในครั้งนี้และก่อนจะออกเดินทางนะคะเขาจะเรียกให้ถ่ายรูปเพื่อเป็นประกันในการเกิดอุบัติเหตุต่างๆในครั้งนี้นะคะพอถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะก็พร้อมออกเดินทางนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่รถคันนี้ <laughs> นี่แล้วเราก็จะเดินทางไปขึ้นที่ท่าเรือแหลมงานะคะบอกเลยว่านักท่องเที่ยวคือเยอะมากเลยทุกคนและตัว wristband ที่เขาให้ตั้งแต่ต้นนะคะเป็นของสำคัญเลยมันจะเป็นการยืนยันว่าเรามาเที่ยวกับทริปนี้กับทัวร์นี้นะคะพร้อมแล้วก็ออกเดินทางนะคะทุกคนขึ้นเรือแบบปังๆไปเลยนี่พอขึ้นเรือนะคะไกด์เขาก็จะแนะนำกฎต่างๆเวลาอยู่บนเรือและตามเกาะต่างๆว่าอะไรควรอะไรไม่ควรจากนั้นพี่ๆไกด์เขาจะแจกหน้ากากดำน้ำคนละอันไว้สำหรับดำน้ำนี่ทุกคนตอนนี้มาถึงเกาะพีพีนะคะพีพีก็จะมีสองฝั่งก็จะเป็นพีพีดอนกับพีพีเลตอนนี้อยู่ฝั่งพีพีดอนนะคะอยู่ที่มังกี้ไอแลนด์ก็เกาะนี้ก็จะมีลิงตัวเล็กๆอาศัยอยู่มากมายเลยทุกคนนี่สามารถเข้าไปใกล้มันได้นะคะแต่อย่าไปใกล้มากเนาะเดี๋ยวน้องจะเข้ามางับนะคะทุกคนและจุดนี้ไม่แนะนำให้อาหารกับน้องนะคะเดี๋ยวจะเสียระบบนิเวศน้องจะหาอาหารไม่เป็นนี่พอขึ้นเรือนะคะก็จะมีน้ำดื่มนะคะเราจะนั่งเรือไปกินอาหารกลางวันคือบอกเลยว่าแดดคือร้อนมากทุกคนร้อนแบบตะโกนไปเลยนะคะแบบร้อนสุดๆนี่ก็มาถึงแล้วนะคะอารีดารีสตอรองนะคะมื้อกลางวันที่นี่ก็จะเป็นอาหารบุฟเฟ่อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารฮาลาลหมดทุกอย่างก็กับข้าวที่นี่ก็น่ากินมากไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้แกงมัสมั่นไก่หรือไม่ก็ต้มยำทะเลไก่ทอดแล้วก็พวกสลัดผักต่างๆนะคะนี่พอฉันตักมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปนั่งกินที่โต๊ะนะคะบอกเลยว่าหน้าตาน่า eat เวอร์แกจะบอกว่ามัสมั่นเขาว่าอร่อยมากเลยอะหอมเครื่องเทศสุดเครื่องแกงจะมีความแตกมันนะคะไก่ก็จะเนื้อเปื่อยๆโอ้เลิศส่วนเพื่อนสาวนี่คือตักข้าวแบบจุกเวอร์เนี่ยเนี่ยน้ำพริกกะปินะคะขอบคุณพี่ไก่มากที่อุตส่าห์เอามาให้คนปังๆแบบเราก็ต้องกินข้าวกับน้ำพริกกะปิเนาะบอกเลยว่ารสชาติเด็ดมากทุกคนพอกินข้าวเสร็จนะคะก็แวะมาเติมความหวานด้วยไอติมกะทิสดก็ราคาไม่แรงนะคะแบบโคนห้าสิบแบบถ้วยก็ห้าสิบบาทเองคืออากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องตบด้วยไอติมแบบถูกต้องนะคะทุกคนยิ่งมากินริมหาดแบบนี้ความอร่อยมันยิ่งทวีคูณนะแกเฮ้ยจะบอกว่ารสชาติคือดีมากอะไอติมเนื้อเนียนๆหวานกำลังพอดีแล้วมีถั่วลิสงกับถั่วซีกพอได้เคี้ยวนะคะบอกเลยว่าเลิศแกมันดับกระหายมันสดชื่นได้จริงๆเลยอะโอ้ยคือฟินมา ก นี่ทุกคนพอกินอิ่มเสร็จแล้วนะคะ เราจะขึ้นเรือเพื่อไปยังอ่าวมายา ก็จากจุดที่รับประทานอาหารไปยังอ่าวมายาก็ใช้เวลาไม่นานเลย คือจะบอกว่าไกด์เขา plan ได้ดีมากเลยอะปกติที่อ่าวมายาจะมีคนเยอะมากเลยนะ แต่ไกด์เขาเลือกให้เราไปรับประทานอาหารก่อนเพื่อที่จะมาที่อ่าวมายาในจังหวะที่คนน้อย คือมันเลิศตรงนี้แหละ เราจะได้มีเวลาถ่ายรูปไม่แออัดเกินไป แต่ใด ๆ คือน้ำทะเลคือใสใสเลยทุกคน ก็ที่อ่าวมายานะคะ ก็จะจัดเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานประจำอยู่ที่นี่ด้วย นี่พอมาถึงไม่ทันไรเพื่อนสาวก็ขอให้ถ่ายวิดีโออวดหุ่นแบบเสียของนางนะครับ นางบอกว่าอดใจไม่ไหวทะเลคือสวยสุด โอ้โห บอกเลยว่าทะเลคือเลิศมาก ไม่แปลกเลยที่ฝรั่งยกให้ทะเลในไทยเป็นทะเลที่สวยที่สุด บอกเลยว่าจุดเนี้ยสามารถถ่ายรูปเป็นร้อยเป็นพันรูปได้เลย น้ำทะเลคือสวยบรรยากาศคือเลิศ คือเขาบอกว่าถ้าโชคดีก็จะเห็น baby shark นะคะ น้องก็จะมาว่ายริมหาดนะคะ แต่วันนี้ฉันไม่โชคดีเลยไม่ได้เจอน้อง จากนั้นเราก็จะขึ้นเรือนะคะ ไปที่อ่าวปิเละลากูนค่ะ เราก็จะนั่งจากจุดนี้นะคะ ไปที่อ่าวปิเละลากูนแบบไม่ไกลมากเลยทุกคน ระหว่างทางที่กำลังเข้าอ่าวนะคะ ตกใจกับน้ำทะเล คือแบบจะใส่อะไรเบอร์นั้นน่ะ oh my god คือมันเลิศมาก แกบอกเลยว่าน้ำใสมากเหมือนน้ำคลอรีนเลยอะเอาดีๆ นี่พอมาถึงนะคะนักท่องเที่ยวก็ต่างก็โดดน้ำโครมไปมาเลยนะคะ ส่วนตัวฉันก็ขอพายเรือแบบแอบแอบ feel ลูกคุณหนูคุณใจนะคะ คือแบบยังไม่อยากจะเปียกน้ำมากลัวเหนียวตัวทุกคน
จุดนี้ก็จะแวะเล่นน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเรือก็จะพาเราไปที่ถ้ำไวกิ้ง แกจุดนี้จะบอกว่าห้ามละสายตาเลย คือพอเรือแล่นผ่านช่องอ่าว เราจะมองเห็นความงามของเกาะปิเละลากูนที่ตัดกับความใสของน้ำทะเล บอกเลยว่าสวยมาก นี่นี่จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดดำน้ำของถ้ำไวกิ้งนะคะ คือมุมเนี้ยเราสามารถมองเห็นปลาแหวกว่ายไปมานะคะ บอกเลยว่าสวยสวยว่ายน้ำจนอิ่มหนำสำราญเราก็จะไปต่อกันที่เกาะไข่ใน จุดนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับภูเก็ต ก็จุดนี้จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคน เป็นเกาะสุดท้ายที่เราจะมาพักผ่อนเดิน relax ริมหาด และจะบอกว่าเกาะเนี่ยน้องแมวเยอะมาก แล้วก็จะมีเด็กๆฝรั่งเนี่ยมาเล่นมาเกาน้องแมวนะคะ น่ารักสุดๆ จะมีบาร์มีค็อกเทลนะคะสำหรับใครที่ชอบ drink สังสรรค์นะคะ นี่และแล้วเราก็กลับนะคะทุกคน ทริปนี้สนุกมากๆ พี่ๆไกด์ซีสตาร์คือเป็นกันเองสุดๆ และใครที่อยากมาทริปสนุกๆแบบนี้แวะมาลองได้นะคะสำหรับวันนี้บุยบุย